สืบสานพุทธประเพณี พี เอ ทอดกฐินสี่ภาค ล่าสุดที่เมืองช้างจังหวัดสุรินทร์และทำบุญจุลกฐินที่วัดชัยมงคลจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา พี เอ ได้จัดพิธีทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดมงคลคชาราม หรือวัดช้างหมอบ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวันโชคทวินวิทยานนท์ รองผู้ว่าการ พี เอ เป็นประธานสำหรับพิธีทอดกฐินนั้นถือเป็นกิจกรรมประจำปีของ พี เอ นอกจากร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาในฐานะพุทธศาสนิกชนแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงาน ได้ทำบุญร่วมกับประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆ สำหรับการทอดกฐินที่วัดช้างหมอบจังหวัดสุรินทร์ในครั้งนี้ยอดกฐินของ พี เอ เป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่ บาท และของประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งล้านสามแสนห้าพัน บาท รวมกันกว่า สามล้านบาท ต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล นำคณะผู้บริหาร พี เอ พร้อมนางสุภานีหล่อวัฒนตระกูล ประธานคณะแม่บ้าน พี เอ ร่วมทอดผ้ามหาจุลกฐิน ณ วัดชัยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายวิชิตเกตวงศา ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำผู้ปฏิบัติงาน ร่วมงานบุญในครั้งนี้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งนี้งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินณวัดชัยมงคล ถือเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีที่มีสาธุชนเข้ามาร่วมงานบุญอย่างคับคั่ง